ปิดท้ายกันที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.ก็ได้นำคณะร่วมทดลองโครงการ Workation Paradise Throughout Thailand เปลี่ยนสถานที่ทุกที่ให้เป็นที่ทำงาน ผ่านเส้นทางท่องเที่ยว เพื่อเปิดโอกาสให้บุคลากรในหน่วยงานหรือองค์กรต่างๆ มาลองเปลี่ยนสถานที่ให้ทุกที่เป็นที่ทำงานจัดกิจกรรมประชุม หรือพบปะสังสรรค์ท่ามกลางบรรยากาศที่แตกต่างไปจากเดิมโดยนักท่องเที่ยวสามารถเลือกสถานที่ทำงานพร้อมๆกับการท่องเที่ยวได้ตามความต้องการ เช่นมาจังหวัดจันทบุรี นอกจากจะได้ทำงานในคาเฟ่ที่มีบรรยากาศแบบธรรมชาติ ก็ยังสามารถแวะไหว้พระหรือว่าเที่ยวศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบน หรือจุดชมวิวเนินนางพญา ซึ่งเป็นจุดชมวิวที่สวยที่สุดในภาคตะวันออก ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทย ช่วยกระจายรายได้ไปสู่เมืองท่องเที่ยวหลักและเมืองรองค่ะ
จากเรื่องของบรรยากาศการท่องเที่ยวนะครับ